แต่เขาไปเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในชุมชนเขานึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาอยากกลับไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ
อ๋อ
อยากไปบีบนวดอยากไปอยู่ใกล้ชิดบ้างเหมือนที่เขามาในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ผลจากการวิจัยนี่แหละนะครับโดยยุววิจัยเนี่ยก็ลงพื้นที่แล้วก็ได้กับตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะบางทีเรามัวแต่ช่วยคนอื่นนะคะเราลืมดูผู้เฒ่าผู้แก่หรือคุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะคะแค่กลับไปหาท่านบ้างท่านก็คงชื่นใจแล้วเนาะ
นะฮะ นี่ก็เป็น คือได้หลายอย่างนะครับสำหรับงานวิจัยไม่ใช่เฉพาะเรื่องผลออกมาเป็นยังไงแต่ในระหว่างขั้นตอนการทำวิจัยนะครับการได้พบปะผู้คนที่อยู่ในกลุ่มงานวิจัยเนี่ยนะครับมันได้แลกเปลี่ยนทัศนคติวิธีคิดหรือว่าการ
อ่า
สอนเรื่องของการปฏิบัติต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ครับ
อันนี้ไม่รู้ตำส้มตำหรือตำน้ำพริก
คืออันนั้นยังไงฮะ
แรงดีมาก
ผมเห็นตำอยู่สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ
ทีมนี้เขามีก่อนเขาใส่อะไรเขาชิมด้วยนะคะว่าไข่เค็มรสเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนั่น
มันมีอะไรกระเด็นใส่หน้าเขาหรือเปล่าหน้าเขาแดงมากเลยนะครับเนี่ยเขาตำไปหน้าแดงไป พริกเพลิกกระเด็นใส่บ้างหรือเปล่านะฮะเรามีเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีพริกพันพริกนะครับจำหน่ายด้วยเวลาประมาณ บ่าย 3:30 นะฮะ เงินที่ได้ก็เอาไปบริจาคให้กับหน่วยงาน กุศลนะครับต่างๆนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องการสมทบนะครับอยากจะช่วยซื้ออีกส่วนหนึ่งเราก็มีแจกด้วยบางพันนะครับ มีแจกให้ด้วยอีกสัก ประมาณ 10-20 นาทีนี้จะเริ่มแจกนะครับและใครอยากจะสมทบเพื่อเอาเงินไปทำการกุศลก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้มีการบังคับว่าจะต้องทำยอดไม่เกี่ยวนะ คือใครสมัครใจแบบไหนสะดวกแบบไหนนะครับมีทุนทรัพย์ก็บริจาคไปนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น็อตก็ยังอยู่เดี๋ยวพี่น็อตก็ช่วยแจกต้นพริกด้วยแหละ ไม่ให้ไปไหนละอยู่ทั้งวันเลยนะฮะ
อ่า ค่ะ ก็ทีมที่สองจะเสร็จแล้วมีแกะสลักเล็กๆน้อยๆด้วี่ย
เริ่มแล้วน ครับมีการนำพริกมานะครับหั่นให้สวยงามนะฮะแล้วก็ปริออกมาให้บานด้วยนะครับเป็นดอกไม้ประดับนะครับ
อ่า นะคะ
อย่าแอบลอกกันนะครับมีบางทีมเริ่มแอบลอกแล้วนะครับมีชะโงก ชะโงกไปดู
นะคะ
เฮ้ยตรงนั้นเขาตำกันยังไงเขาหั่นยังไง ชะโงกนะฮะมีการชะโงกระวังด้วยนะครับ
มา
โดนลอกกันบ้านนะไม่ดีนะ
เมื่อกี้ทีมที่สองบอกว่าไม่ได้ทำมานานแล้วทำไม่ค่อยคล่องบอกโอ้ยไม่จร
ครับ ไม่มีทางแล้วฮะ
ิง
นี่ก็ต้องเรียกว่าถ่อมตัวแน่นอนนะครับดูแล้ว
ใช่ค่ะ
ฝีไม้ลายมือดู ความคล่องแคล่วนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะ
อิจฉาบ้านนี้นะครับเห็นคุณแม่ ทำอาหารสวยงามแล้วก็รสชาติยังไม่ได้ชิมหรอกแต่อิจฉาแล้ว <laughs> นะฮะ
ใช่ดูเหมือนช่วยกันทำน่าทานนะคะ
ใช่ครับได้ทานของอร่อยตลอดเวลา ทำอาหารตามสั่งสำนักงานเขตดุสิตใช่ไหมครับ ผมบอกเขตถูกนะครับ
มันมีอันหนึ่ง
ถูก อ๋อดอนเมืองโทษทีครับไม่ใช่ดุสิตดอนเมืองเขตดอนเมืองใครว่างไป
พริกใส่
ชิมได้นะครับเป็นอาหารตามสั่งอยู่ในสำนักงานเขตดอนเมืองนะครับ
ทีมที่หนึ่งค่ะตามละเอียดทุกอย่างเสร็จแล้วอุ้ยลืมละกรรม ขำกันเอง
มาเติมระกำทีหลังเนี่ยจะระกำหนักกว่าเก่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ระกำนี่ให้รสชาติของความ
หวานแล้วก็อมเปรี้ยวอะค่ะ
หวาน ครับ
สลับ ก็ถ้าทีมไหนเสร็จแล้วนะคะบอกเดี๋ยวให้น้องต้นกับน้องทีอะค่ะ
ครับ
ไปช่วยเคลียร์ของก็ได้แล้วก็ยืนเหมือนคราวที่แล้วเรามีกติกาค่ะทำเสร็จแล้วเราต้องคิดชื่อทีม
ครับ
แล้วก็น้ำพริกเรามีจุดเด่นอะไรอ่าค่ะ
คิดชื่อ นะฮะน้ำพริกเรา คือต้องมีการ ประชาสัมพันธ์โฆษณาน้ำพริกเราซะหน่อยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ว่าเราจะให้เรื่องราวกับมันอย่างไรบ้างสำหรับน้ำพริกนครบาลก็จริงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นน้ำพริก ยังไงรสชาติอาจจะใส่ชื่อให้มันนครบาลเหนือนครบาลใต้ <laughs> แล้วแต่นะครับ
ทีมที่สองน่ารักมากค่ะคุณโก้
ครับ
ทำความสะอาดให้เราด้วย
มีถึงขั้นตอนล้างแล้วแสดงว่าเสร็จแล้ว
เร็วด้วย เสร็จแล้วค่ะแล้วเคลียร์โต๊ะเรียบร้อย
โอ้โหนะ สะอาดหมดจดจนหยดสุดท้ายนะครับ
เออถ้าน้ำพริกเหลือนอกจากที่ใส่ถ้วยมีถุงนะคะเดี๋ยวนะ
ครับ ทางด้านนี้ทีมที่5ไม่ใส่กุ้งเลยครับจะเอากุ้งกลับบ้านครับ
ใส่
ผมขอฟ้องครับ
มีเหลือใส่ถุงไหมคะเผื่อเอาไป
กุ้งอ๋อ แบ่งมาเอามาจัดจานให้สวยงาม ผมก็คิดว่ากะเอากุ้งกลับบ้านเขาบอกว่าอะไรเหลือเอากลับได้
น่าทานน่าทานแล้วนะ ใช่ค่ะ
ขอผักใบเขียวหน่อยเพิ่มสีสันหน่อยนะครับ เรามี ถังขยะทางด้านหลังนะครับผู้แข่งขันด้วยใครอยากจะทิ้งจะทำอะไรก็ได้เลยนะครับ
นะคะ
ทางนี้เสร็จแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 2นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีมที่สองค่ะ
นะครับ
แล้วขอน้ำขอน้
นะครับเก็บเรียบร้อยกรรมการดูแล้วนะครับแม่เคลียร์โต๊ะสะอาดจริงๆนะครับแม่
ำน่ารักมาก
สมกับเป็นเจ้าของร้านอาหารเลยนะครับ
แสดงว่าร้านนี้น่า
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เก็บให้ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ร้านนี้ขนาดมาแข่งยังสวยเลย
เดี๋ยวขอผ้าเช็ดมือนะครับเป็น
นะคะ เอา
กระดาษเปียกหรืออะไรให้ช่วยแข่งเช็ดมือด้วยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวน้องกระดาษเปียกมาให้นะคะ เอาแล้ว
อาหารนี้ไม่ใช่เรื่องของรสชาติอย่างเดียวเท่านั้นนะครับความสวยงามศาสตร์และศิลป์ของการประกอบอาหารก็มีความจำเป็น นะบางครั้ง รสชาติเดียวกันนะครับแต่ ความสวยงามต่างกันนี่ก็อาจจะ ทำให้ความอร่อยนั้นแตกต่างกันได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะนำลงไปให้คณะกรรมการนะครับได้ตัดสินนะครับคณะกรรมการ3ท่านด้วยกัน
ขอเป็นสะพานทอดผ่านความรู้มอบให้สู่คนธรรมดา นำพา ชีวิตที่งามอย่างในความฝัน ไม่ว่ามันจะเหนื่อยเพียงไหนขอให้เรามองไปจุดนั้น นำความรู้ สู่ความฝันของเราทุกคน
ค่ะ คราวนี้ทีมที่สี่
ใครเสร็จแจ้งเลยนะครับ ทีม <coughs> ที่4เสร็จแล้ว
อ่า
เรียบร้อยแล้วปรบมือหน่อยครับ
ปรบมือค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอบ อ่ะ วาง ค่ะขอบคุณค่ะ
วางไว้ทางด้านหน้าได้เลยนะครับ
เนี่ยฉีดให้เขาแบบ เดี๋ยวน้องจะเอากระดาษเปียกไปให้เช็ดมือนะคะสำหรับคนที่มือเลอะค่ะเนี่ยของคนเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ อันนี้ของทีมที่2นะครับ
สองค่ะว้าว
ทีมที่2นะอันนี้ให้ได้ดูกันทั่วๆด้วยนะครับ นี่ฮะมีความสวยงามด้วยนะครับมี แบ่งกุ้งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมาตกแต่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผักต่างๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหนะครับไม่ธรรมดา
อ่า แสดงวันนี้ฟังจริงอะไรที่มีราคาแพงไว้บน
<laughs> เมื่อกี้ใช้เคล็ดลับ
<laughs> ใช้เคล็ดลับจริง
ของอาจารย์มิว นะฮะอันไหนแพงให้ โชว์ไว้ข้างบนจะได้รู้ว่ามี
โชว์เลย
<laughs> อย่าให้ไปกลบซะนะฮะ นะฮะ ทิ้งโยนมะเขือมาเป็นชิ้นสุดท้าย <laughs> เพื่อบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ช้อนส้อมพร้อมเลยอ่า
หอมนี่มีข้าวเปล่านะครับสวยร้อนๆหน่อยนะพร้อมรับประทานทันทีนะครับเนี่ย นะฮะ อย่าตีกันน้องอย่าตีกัน
เขาถามว่าถ้วยเสิร์ฟหายเลยบอกว่าอ๋อถุงมือมันบังอยู่ลูกไม่เป็นไร
อ๋อถ้วยเสิร์ฟหายของหาย ของหายซะอย่างนั้น นะ
เชิญค่ะ
โอ้สวยงามนะครับโอ้แต่ละทีมผมว่ามี ใช้วิธีที่อาจารย์บิมแนะนำนะครับ
อ๋อแสดงว่า
กุ้งโปะหน้าเดียวเลย
ฟัง พอกุ้งปอกหน้าปุ๊บไอตัวเนื้อไม่มี
ข้างในเนื้อกุ้งไม่มีใช่
ไม่มีเลย
หายไปหมดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เรียบร้อยครับอ้าวนะครับ ทางด้านนี้ก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันมาแห่นะฮะ
อ่า ทีมที่ห้าเสร็จแล้วค่ะ
พี่ผมทำออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามฮะมีก้ามปูเหมือนก้ามพี่เขาเลยครับ ก้ามกุ้ง เนี่ยสวยงามเห็นไหมครับ
อันนี้ดูหน้าตาจัดจ้านสีสัน
นี่ ไหมกุ้งเป็นตัวๆนะครับ
ค่ะ
สงสัยในน้ำพริกไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวทยอยเสร็จ
กินที่โรยหน้าหมดแล้วเสร็จเลยนะไม่มีแล้ว คนมาทีหลังเนี่ยอดกินกุ้งนะบอกซะก่อนนะ ต้องกินพร้อมมากุ้งไปตัดด้วยนะครับตัดเนื้อกุ้งไปด้วย ทีมที่3นะครับ เสร็จไหมครับ ยังขออีกนิดหนึ่งนะฮะขออีกนิดหนึ่ง
ก็ระหว่างรอเดี๋ยวเราบอกรางวัลนะคะเราก็จะมีสอง
ครับมีอะไรบ้าง
รางวัลชนะค่ะ
วันที่1ก็เป็นiPad นะครับ
ค่ะ
iPad
แล้วก็
3 New iPad
พร้อมพรอีก